มาให้หมดเลยวะ นี่ไง เฮ้ย มันขวางอ่ะ กูจุกไม่ได้ดิ สายจุกยิงไงมีคนขวางก็จุกไม่ได้ เออเอาใหญ่เลย ยิงกูไหมเนี่ย อ๋อจบแล้ว งงยิงหลอนๆอยู่ วับ ไหนอะเพื่อน โอ้โห ทำไมมันเจ็บปุ๊บเลยวะ เป้าล็อกเลยแม่ง เพื่อนก็แจ้งแล้วนี่อย่าไปยืนตรงนั้นอีก เอ้าเพื่อนไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะ ไม่จะเชื่อ อืม คนหนึ่งก็ไม่ดูเพื่อนมาอีกคนนึงก็ไม่ใส่หูฟัง เดินมายังไม่ได้ยิน โอ้ยรอบนี้แม่งเดินคู่เลย เพื่อนข้างหลัง เรียนรู้ไงคราวที่แล้วโดนนกส่องไปเดินนาทีละคน จะไปรอดอะไร สี่รุมหนึ่ง เฮ้ยกระเด้งมานี่เลยเหรอ เปลี่ยนก็ได้ อืมอยู่คนเดียวไม่ดี น้อยผมเอาจริงนะครับ เบอร์ริวดีครับตอนนี้ เฮ้ยติดอะไรเอ้านี่มันไดชั้นสูงอืม ลืมเลยดิ ต้องไปดิเพื่อน โทษที แม่นไปหน่อย ไปก่อนละครับ เยอะ เยอะเพื่อน จะเอโอ้โหหลบไม่ทัน เฮ้ยข้างหลังมาแล้วเพื่อนโอ้โห ช่วยกันดีว่ะ ตามเลยเพื่อน เพื่อนขวานะเพื่อน เพื่อนดูแต่ซ้ายอะเพื่อน มาปืนคนละ เนิร์ฟตัวเองหน่อยให้ เอ็ม โฟร์ แล้วกันให้เบอร์ริวมันโหดเกินไป อย่านะเพื่อน มาให้หมดเลยวะ นี่ไง โอ้ยมันสองตัวไม่ไหวจริง เฮ้ยเฮ้ย ได้อะนะ ไม่โหเลือดน้อย มันตีเสมอแล้ว ปากดีไงโดนเขาแล้ว เซตหนึ่งพอ ยิงช่องนี้แหละ ได้ละ ต้องเทพ ชุบเพื่อนอะสิ หมดจ้า เจอรูเทพเข้าไป เฮ้ย ทำไมโฟกัสกูเลยล่ะ นี่ก็เพื่อนอยู่ไม่ใช่หรอ โอ้โห ตายแล้วเพื่อน สู้ยังไง เจ็บซ้ำ คือมันมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วไง ซ้ำไปซะเลย เพื่อนไปตายละตัวละตัวไงสู้ยังไงล่ะ แบบนี้ดีกว่า นันทวัฒน์เหรอครับ ว่าแล้วต้องโผล่อีกทาง โดนแล้ว อ๋อเพื่อนมาเท เพื่อนเพื่อนขวาอืม ไปตุ๋ยละ โอ้ยเพื่อน อึดอัดจิบเป่แมทอะไรเนี่ย ไปดูที่เพื่อนมันไหนชอบออกไปตายกัน ไม่เชื่อ ใจเย็นได้เพื่อน เพื่อนเหลือตัวสุดท้ายแล้วมันน็อกเพื่อนเราน่ะ เออ ก็หัว เราจะสู้ไม่ได้ก็สู้ไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยวจะเชื่อ ยิงไปยี่สิบสอง